สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาม่าจุ๋ม and เนื้อเพชร Channel นะครับ วันนี้ป๊าป๊าและมาม่าจะพาน้องเนื้อเพชรไปเล่นสวนน้ำให้สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลย ไปกันเลยครับ และตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้างเดอะมอลล์บางแคกันแล้วคร
โอ้ ปลาตัวเบลเลัอเลย
บนี่มีปลาให้ดูด้วยนะครับน้องๆ น้ำตกใหญ่ทีเดียวเลยนะฮะ หมาหมุนน่าเล่นจังเลย
ถึงแล้ว มีช้าง
อ่าแล้วเราก็ได้ถึงสวนน้ำแฟนตาเซียลากูนกันแล้วนะครับ
รออยู่นั่นเอง แฟนตาเซียลากูน
บัตรแล้วสี่ท่านเด็กฟรีนะคะ เด็กความสูงเก้าสิบ
เด็กที่มีความสูงเกินร้อยสามสิบเสียตังค์
อย่างนั้นงานนี้น้องเนื้อเพชรเข้าฟรีตลอดทั้งงานเลยนะครับ
ว้าว ดูสิเนี่ย
อันนี้อยู่สวนน้ำแฟนตาซี
ว้าวดูดิ
ที่เดอะมอลล์บางแค
อันนี้เหรอ โอ้
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันนะ
Let's go ครับ ไปกันเลย
สนุกไหม
และในสวนน้ำนี้นะครับก็ยังมีระดับความลึกที่แตกต่างกันไปนะครับหนูๆน้องๆต้องระวังด้วยนะครับ บางแห่งก็จะลึกเกินไปนะครับ
สู้น้ำหน่อย สู้น้ำหน่อย อุ๊ย อะไรอะ ไม้เหรอ โอ้ยไม้ อุ้ยดู อุ้ยดู อุ้ย
<laughs> โดนน้ำฉีดเข้าหน้าไปหนึ่งทีนะ
ดูสิ เจ้าชาละวัน
มาขี่จระเข้กันหน่อยเร็ว
ไปเลย บาย
สนุกตามภาษาเด็กๆเข้าเลยครับแบบนี้
โอ
น้ำรอบทิศทาง้เลย
มุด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  อ่า
เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆเขานะครับ
โอ้โหหอยทาก โอ้โห กลัว กลัวเหรอคะ เข้าอุโมงค์แล้ว เข้าอุโมงค์แล้ว เข้าอุโมงค์ ว้าว
แอบแอบ
หายไปไหนนะ อ้าว
<laughs>
โอ้โห ชี้ชูก้าเลย ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย
เริ่มหนาวเริ่มหนาวนะพี่น็อต
ใกล้ๆนี่แหละ
เอากลับบ้านเถอะ กลับบ้านยัง ไม่กลับ ไม่กลับแล้วอยู่กับใครอะไปแล้วนะ
ร้องแล้วไม่อยากกลับบ้าน
ไปบ่อนู้นลูก ไปบ่อนู้นบ่อนู้นมีอีก มีอีกลูกป่ะ ค่อยไปค่อยค่อย
ในแต่ละโซนเนี่ยระดับความลึกของสระนั้นจะไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นโซนนี้น้องเนื้อเพชรไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ เนื่องจากยังเล็กอยู่นะครับ
ทับทับทับ ดูสิเนี่ยน้องๆ
ดูซิว่าจะเดินผ่านมาได้ไหม น้ำพุ่งหลายทิศทางเลย รอบตัวเลย แต่ก็ไม่ได้แรงจนอันตรายนะครับน้องๆ
สู้เขาสู้เขา สู้เขาสู้เขา สู้เขาสู้เขาอ่ะ แตะมือป้าก่อนแตะมือป้าก่อน
สู้สู้
ไหวไหมไหวไหมแตะมือป้าแตะมือป้าแล้วกลับไปเอ้ยอ่าอ่าอ่า
ข้างบนนั้นมีสไลเดอร์ด้วยนะครับ
โอ้ มีสไลเดอร์ด้วยล่ะ วิ น้าลงมาเลย
น้ำกระจายเลย
ตูม โอ้
<laughs>
ดูหน้าเด็กสิบานเลย
น้องเนื้อเพชรนี่ชอบเล่นสไลเดอร์มากเลยนะครับ
วิ
ตูม
วโอ้โห
<laughs> อ่าชอบใจอยากจะเล่นสักร้อยรอบ มาม้ามาแล้ว
มาแล้ว
<laughs>
โอ้ดูที่เนี่ยขึ้นมาเจอกบตรงนี้แล้วก็ลงสไลด์ลงมาแล้วก็มีทางให้ลงอีกเพียบเลยโห
ทางลงเป็นชั้นๆนะครับเป็นเหมือนน้ำตกนะครับ
ดูน้ำสิน่าสนุกนะเนี่ย
อันนี้แรงนะอันนี้แรง
อืม
ก็เด็กๆเล่นต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยตลอดเวลานะครับ
แน่นอนนะ
ชอบใจ
แน่นอนนะตัวอะไรตัว ชีชูก้า
อยากขึ้นด้านบน
ว้าว ว้าว เอ๊บ
อ่า
เอ๊บ
<laughs> เหมือนอยู่น้ำตกเลยแบบนี้ <laughs>
โอ้โหอยู่ในอุโมงค์น้ำแล้ว บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายฟ้าหน่อยเร็ว น็อตเป็นไง
น็อตก็ชอบใจเลย
จึงดักจึงดักจึงดัก ตึบอัพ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 
น้ำใสมากเลยครับ
น้ำใสแจ๋วเลยอ่ะ น้ำใสแจ๋วเลยอ่ะ อึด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  เอาว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้โห ลูกเป็ดลูกเป็ดลูกเป็ด บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบาย ลูกกบสิ
และตอนนี้ก็ เป็นเวลาเริ่มเย็นแล้วครับ น้องน้ำเพชรนั้นเริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันเลยเวลานอนมาค่อนข้างนานแล้วด้วย
ที่นี่เขาก็มีพี่กาดคอยดูแลเด็กๆด้วยนะ อยู่กันตรงนั้นเองสไลเดอร์แล้ว หาย หายไปเลย อ้าวมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
บ้านไปที่ไหน มาเข้าบ้านเข้าบ้านให้ป๊าป๊าดูเข้าบ้าน โอเค
เฮ้ยอ๋อเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้ยบ้านเพชร
โอ้โหโอ้โห เปลี่ยนที่เหรอ
อ่าขอลุยอุโมงค์น้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะ
ชุบชุบชุบปะดึบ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 
ไปเลย
ว้าว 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 ว้าว
โอเค
เอาสนุกสนุกสนุกเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วลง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 แล้ว ลงรอไม่ไหวแล้วมามาลงแล
ขอลงอีกรอบห้นึ่งติดใจ
วลงแล้ว โดดอีกแล้วตะเงา
เด็กๆชอบนะครับสวนน้ำแบบนี้นะฮะแล้วก็ดูไม่อันตรายด้วยนะฮะเหมาะกับน้องๆมากเลย
โอ้โห โอ้โห
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วต้องกลับบ้านไปพักผ่อนแล้ว
บ๊ายบาย
ลากันไปก่อนนะครับน้องๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้
อย่าลืมกด subscribe ให้มาม่ากับน้องเนื้อเพชรด้วยนะครับ
ว
คลิปนี้สำหรับการเล่นสวนน้ำลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอะไรไปแล้ว